เพื่อนบนยอดเขาแห่งความหวังตอนที่5เป็นแสงของตัวเอง ในตอนเช้าแสงแดดอ่อนๆเป็นประกายสร้างความอบอุ่นให้กับผู้คนและสัตว์น้อยใหญ่บนภูกระดึง เอวายืนอยู่ที่ผานกแอ่นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นอันเลื่องชื่อของภูกระดึง เธอหลับตาและพนมมือขอพรให้แม่ของเธอหายป่วย
ขอพรอะไรอยู่เหรอเอวา
เสียงของชายวัยกลางคนดังขึ้น เอวาหันไปมองพบว่าเป็นอาจารย์วายคนตื่นเที่ยง ชายผู้ศึกษาเรื่องธรรมะและวิทยาศาสตร์ไปพร้อมกัน เพราะมัวแต่ศึกษาจนดึกดื่นเขาจึงมักตื่นสายจนได้ฉายานี้
หนูขอให้แม่หายป่วยค่ะ
เอวาตอบด้วยเสียงสั่นเครือ
แม่เริ่มอ่อนแอและไอหนักขึ้นทุกวัน หนูไม่อยากให้แม่เป็นอะไรไป
อาจารย์วายยิ้มอย่างใจดี
ถ้าการขอพรแล้วได้ผล โลกนี้คงไม่มีใครเจ็บป่วย ไม่มีใครต้องลำบากหรอกนะ
อาจารย์วายยิ้มอย่างใจดี
แต่หนูอยากให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นค่ะ ถ้าหนูขอพรจากพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ก็ต้องช่วยหนูสิคะ
อาจารย์วายหัวเราะเบาๆ
พระอาทิตย์ไม่ได้มีหน้าที่ทำให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจเราหรอกนะเอวา มันขึ้นและตกทุกวัน เพราะมันต้องทำหน้าที่ของมันเอง เหมือนกับพวกเราที่ต้องช่วยเหลือตัวเองและช่วยกันสร้างวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า
เอวายังคงนิ่งคิดก่อนจะเถียงกลับ
แต่ถ้าหนูพยายามทุกทางแล้วแต่ช่วยแม่ไม่ได้ล่ะคะ หนูจะทำยังไง ถ้าความพยายามของหนูมันไม่มีค่าเลย
อาจารย์วายมองเธออย่างพิจารณาก่อนจะหัวเราะออกมา
ฉลาดและหัวดื้อจริงๆเด็กคนนี้น่าเขกหัวด้วยกระโถน
หนูไม่ได้หัวดื้อซะหน่อยหนูแค่ต้องการคำตอบที่ดีที่สุด
เอวาหัวเราะชอบใจ
บางทีคำตอบที่ดีที่สุดไม่ใช่คำตอบที่หนูอยากได้ แต่เป็นสิ่งที่หนูต้องเรียนรู้เองระหว่างทาง นั่นคือการไม่ยอมแพ้และทำให้ดีที่สุดในทุกๆวัน
เอวาคิดตามแล้วจึงพยักหน้า
แปลว่าหนูต้องเป็นแสงของตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะเอวา พวกเราทุกคนเป็นแสงสว่างให้กันและกันได้ โดยการช่วยเหลือกันและไม่ยอมแพ้ต่อความมืดมิด
เอวากลับไปหาเพื่อนๆด้วยความตั้งใจใหม่เธอเล่าเรื่องที่อาจารย์วายพูดให้ทุกคนฟัง ทุกคนต่างเข้าใจว่าการอยู่รอดไม่ใช่เพียงแค่รอปาฏิหาริย์แต่ต้องลงมือทำเอง ลีโอใช้ไหวพริบวางแผนหาทรัพยากรเพิ่มเติมโดยศึกษาวิธีจับสัตว์น้ำและเพาะปลูกพืช ภูผาคอยปกป้องและช่วยเหลืองานหนัก ทั้งสร้างที่พักใหม่และหาแหล่งน้ำสะอาดใบหม่อนศึกษาสมุนไพรเพิ่มเติมและพยายามหาวิธีรักษาอาการป่วยของแม่เอวา เธอค้นพบพืชสมุนไพรหายากที่ช่วยบรรเทาอาการไอและอ่อนเพลีย และเอวาใช้ความร่าเริงเป็นกำลังใจให้ทุกคนไม่ยอมให้ใครหมดหวัง วันเวลาผ่านไป ด้วยความพยายามร่วมกัน อาการของแม่เอวาก็ดีขึ้น หมออนุธรรมหมอประจำชุมชนมาช่วยรักษาแม่ของเธอ โดยใช้ทั้งความรู้ทางการแพทย์เขาใช้เข็มฉีดยาดูดเอาน้ำยาใสๆจากขวดแก้วแล้วฉีดให้แม่ มันจะทำให้แม่ของเธอหายดี เขากล่าว แสงแรกของทุกวันยังคงส่องสว่างเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังเสมอและพวกเขาเรียนรู้ว่าปาฏิหาริย์ที่แท้จริงไม่ได้มาจากคำขอพรแต่มาจากมือและหัวใจของพวกเขาเอง แต่หลังจากนั้น เอวาสังเกตเห็นบางสิ่งที่แปลกไป แม่ของเธอเริ่มมีพฤติกรรมประหลาด ในช่วงกลางดึก เอวาได้ยินเสียงลากเท้าดังขึ้นในบ้าน เมื่อเธอแอบมองเข้าไปในห้องแม่ผ่านรอยแตกของผนัง ก็พบว่า แม่ของเธอกำลังเดินช้าๆไปมาภายในห้อง ราวกับกำลังละเมออยู่ ตอนเช้าเอวาถามแม่ว่าเมื่อคืนแม่ลุกขึ้นเดินทำไม แต่แม่กลับทำหน้าสงสัยและบอกว่าเธอจำอะไรไม่ได้เลย เอวาเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เธอจึงไปปรึกษากับใบหม่อนและเพื่อนๆทุกคนเริ่มกังวลว่าอาจจะมีบางสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น เด็กทั้งสี่คนตัดสินใจเฝ้าดูแม่ของเอวาในคืนถัดไป และพวกเขาก็พบว่าแม่ของเธอลุกขึ้นเดินอีกครั้ง เสียงลากเท้าดังก้องไปทั่วบ้าน ทุกคนเริ่มตระหนักว่าบางสิ่งกำลังเปลี่ยนแปลงและพวกเขาต้องค้นหาความจริงก่อนที่บางสิ่งจะสายเกินไป
โปรดติดตามตอนต่อไป